คณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี เทศบาลตำบลจันจว้า ประกอบด้วยคณะทำงานที่มาจาก2ตำบล คือ ตำบลจันจว้า และตำบลจันจว้าใต้ มีสมาชิกมาจาก 23 หมู่บ้าน มีคณะทำงานจำนวน 9 คน ดังนี้ คณะทำงานได้ทำงานตามบทบาทหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายคือ 1. ตรวจสอบความถูกต้องของโครงการของสมาชิกที่ยื่นขอรับการสนับสนุนเงินจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี 2. ประชาสัมพันธ์สร้างความเข้าใจกับสมาชิกที่เกี่ยวกับกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี 3. ให้คำแนะนำและเป็นที่ปรึกษาของสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี 4. ประสานงาน ส่งเสริม และสนับสนุนการดำเนินงานของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี 5. ติดตามการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี และสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี 6. รายงานผลการดำเนินงาน ปัญหา และอุปสรรค 7. ปฏิบัติหน้าที่อื่นตามที่ได้รับมอบหมาย สถานที่ตั้งของคณะทำงาน เดิมสถานที่ตั้งอยู่ที่เทศบาลตำบลจันจว้า เนื่องจากเทศบาลมีการปรับปรุงและต่อเติมอาคาร จึงได้ย้ายสถานที่ตั้งชั่วคราว อยู่ณ บ้านเลขที่ 20 หมู่ที่ 9 บ้านแม่คำฝั่งหมิ่น ตำบลจันจว้าใต้ ซึ่งเป็นบ้านของหัวหน้าคณะทำงาน ปัจจุบันมีสมาชิกประเภทบุคคลธรรมดาจำนวน 4,223 คน และสมาชิกประเภทองค์กร คณะกรรมการพัฒนาบทบาทสตรีหมู่บ้านจำนวน 23 องค์กร โครงการที่ได้รับการสนับสนุนเงินกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2560 จนถึงปีปัจจุบัน 1. ประเภทเงินทุนหมุนเวียนจำนวน 12 โครงการ ด้านเกษตรกรรมจำนวน 10 โครงการ และด้านคหกรรมจำนวน 2 โครงการ 2. ประเภทเงินอุดหนุนที่เป็นการต่อยอดขยายผลจากโครงการสตรีแบ่งปันรักปลูกผักปลอดภัยจำนวน 4 โครงการ ดังนี้ ผลงานดีเด่นของคณะทำงานจำนวน 2 เรื่อง ดังนี้ 1. เรื่องการบริหารจัดการหนี้
สวัสดีเจ้า ข้าเจ้านางวิลาวัลย์ ตินธรรม หัวหน้าคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีเทศบาลตำบลจันจว้าเจ้า เจ้าสำหรับผลงานเด่นของคณะขับเคลื่อนของเราก็มีอยู่สองเรื่องนะเจ้า ก็คือเรื่องที่หนึ่งก็การบริหารจัดการหนี้นะเจ้า ส่วนเรื่องที่สองผลงานเด่นหลักเรื่องที่สองคือสตรีต้นแบบในการปลูกพืชผักนะเจ้า โครงการแรกที่เขาไปติดตามนะเจ้าก็คือโครงการแหนมนะเจ้า โครงการแหนมเนี่ยเป็นโครงการที่เปิ้นเริ่มมีปัญหาตั้งแต่ปี 2561 ถึง 2562 นะเจ้า ก่อนหน้านั้นเนี่ยตลาดที่เปิ้นไปขายสินค้าแหนมเนี่ยเจ้าจะอยู่ที่กรุงเทพนะเจ้า ก็คือเมืองทองธานี เพราะว่าเปิ้นจะไปขายที่ปุ้นนะเจ้า แล้วก็พอจากปี 2561-62 ที่เกิดปัญหาก็คือคนที่ทำเกี่ยวกับการตลาดเนี่ยพอดีแกต้องนะเจ้า แล้วก็คลอดลูกออกมาเนี่ยเป็นแฝดสองคน แล้วแบบมีไข่มาช่วยเลี้ยงนะเจ้า ฝ่ายตั้งการตลาดเนี่ยก็เลยมีปัญหาตรงนี้ก็เลยบ่ได้ไปติดต่อตังกรุงเทพตังเมืองทองธานีที่จะสามารถเอาสินค้าไปขายตรงนี้ได้นะเจ้า ส่วนที่เหลือก็เอามาขายกับหมู่บ้านเฮานะเจ้าแถวๆบ้านเฮาก็ได้ขายอยู่ แต่มันก็บ่พอที่จะเอาเงินก้อนนี้มาชำระหนี้สินนี้ได้นะเจ้า ก็เลยเกิดปัญหาตรงนี้ขึ้นมานะเจ้า พอคณะขับเคลื่อนเฮาตั้งเก้าคนเนี่ยทราบปัญหาฮู้ปัญหาเปิ้นตรงนี้ก็เลยเข้าไปแอวหาเปิ้นเพื่อจะไปสอบถามเปิ้นว่าเปิ้นมีปัญหาอะหยังมีปัญหาอย่างที่บ่สามารถจะหาเงินมาชำระตรงนี้ได้นะเจ้า เอาปัญหาตรงนี้นะเจ้าเข้ามาที่อำเภอที่พัฒนาชุมชนของเฮาปชของเฮามาปรึกษาเปิ้นนะเจ้าว่าเขาจะมีแนวทางที่จะช่วยเปิ้นแก้ปัญหาตรงนี้ได้ก็พอทราบจากหัวหน้าที่แนะนำการแก้ปัญหาครั้งนี้ได้คณะขับเคลื่อนของเราทั้งเก้าคนก็เลยปิ๊กไปหาสมาชิกนะเจ้า เข้าไปนั่งอู้เปิ้นว่าตอนนี้ถ้าสมาชิกบ่ส่งค่างวดเนี่ยบ่มีเงินส่งค่างวดอ่ะมันจะแย่งให้สมาชิกต้องเสียค่าปรับนะเจ้าแล้วเป็นเงินนักตัวอันที่สองก็คือเสียเครดิตตัวนะเจ้าถ้าสมาชิกจะขอกู้รอบต่อไปเนี่ยมันจะมีปัญหาอีกนะเจ้า ปัญหาที่ว่าเสียเครดิตไปแล้วเนี่ยจะกู้แหมมันก็จะยากนะเจ้า พอตังสมาชิกเปิ้นฮับฮู้ตรงนี้ปุ๊บว่ามันเป็นจุดเสียของเปิ้นเปิ้นก็เลยยอมตกลงที่จะชำระหนี้คือกับกองทุนของเฮานะเจ้า ก็เป็นที่เรียบร้อยสำหรับกองทุนแหนมเจ้า เจ้าสำหรับโครงการที่สองนะเจ้า โครงการที่สองก็คือโครงการข้าวสารปลอดภัยนะเจ้า หลังจากที่กู้ไปแล้วนะเจ้าสมาชิกของเราก็เริ่มไปดำเนินการนะเจ้าด้วยการเสาะหาออเดอร์ เพื่อนำเอาสินค้าข้าวสารปลอดภัยเนี่ยไปนำจำหน่ายนะเจ้า หลังจากที่ได้ฮับออเดอร์มานะเจ้าทั่วประเทศที่เปิ้นสั่งออเดอร์มานะเจ้า สมาชิกเขาเนี่ยก็เลยได้ออเดอร์นี้มาก็เลยนำข้าวสารมา ผลิตนะเจ้า เรียบร้อยแล้ว แพ็คเรียบร้อยพร้อมตี้จะส่งต๋ามออเดอร์นะเจ้า หลังจากหั้นส่งไปต๋ามออเดอร์ปุ๊บ ก็มาเจอกับสภาวะนะเจ้า โรคโควิด-19 นะเจ้า ตี้ต้นปี๋ของปี๋ 63 นะเจ้า ทำหื้อสินค้าตี้จะเอาไปจำหน่ายเนี่ย ตี๋กลับปิ๊กมาตี้สมาชิกของเฮานะเจ้า เยียะหื้อสินค้าเนี่ยบ่ได้ขายต๋ามจ๋ำนวนตี้ตั้งไว้นะเจ้า สินค้าปิ๊กมาปุ๊บ พอบ่ได้ขายปุ๊บ ก็บ่มีเงินตี้จะเอามาชำระก้างวดได้ ก็ทำหื้อสมาชิกเฮาเนี่ยเกิดปัญหาตรงนี้นะเจ้า หลังจากหั้นเฮาได้คณะขับเคลื่อนเฮาทั้งเก้าคนเนี่ย พอทราบข่าวเฮาก็เลยเข้าไปแอ่วไปอู้กับเปิ้น ก็เอามาอู้กับ ปรึกษาตังหัวหน้า พช. ของเฮาตี้อำเภอแม่จันของเฮานะเจ้า หลังจากนั้นมาก็ไปปะกับสมาชิกเฮาแหมรอบนึ่งนะเจ้า โดยก๋านตี้ได้นำหื้อสมาชิกเฮาเนี่ยแบ่งจ่ายเป๋นสามงวดบ่ มันจะได้เบาหน่อยนึ่ง สมาชิกก็เลยตกลงยอมจ่ายนะเจ้า เป๋นแบ่งสามงวด ณ วันนั้นเปิ้นก็จ่ายมาเป๋นงวดแรกงวดนึ่งแล้วนะเจ้า ต่อมาแหมบ่เมินเปิ้นก็มาขอติดต่อ แล้วพอดีมันก็มีโครงก๋านขึ้นมาแหมนะเจ้า มีโครงก๋านตี้จะพักชำระหนี้ ถ้าสมาชิกบ่เยียะหื้อหนี้เสียเนี่ย ก็สามารถเข้าโครงก๋านตรงนี้ได้นะเจ้า ตังสมาชิกก็เลยยอมตี้ว่าใจ๊ชำระก้างวดไป แล้วก็ต๋อนนี้ก็เข้าโครงก๋านพักชำระหนี้เป๋นตี้เรียบร้อยแล้วเจ้า
ผลจากการบริหารจัดการหนี้ของคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีเทศบาลตำบลจันจว้า มีผลลัพธ์ที่ได้ดังนี้ ผลลัพธ์เชิงปริมาณ 1. มีการบริหารจัดการหนี้ได้สองโครงการ โครงการเพิ่มผลผลิตแหนม หมู่ที่ 4 ตำบลจันจว้าใต้ โครงการข้าวสารปลอดภัย บ้านสันหลวง หมู่ที่ 10 ตำบลจันจว้าใต้ 2. มีแนวทางปฏิบัติการบริหารจัดการหนี้ของคณะทำงานหนึ่งแนวทาง ผลลัพธ์เชิงคุณภาพ 1. มีแนวทางการบริหารจัดการหนี้ของคณะทำงานขับเคลื่อนที่เหมาะสม สอดคล้องกับบริบทของพื้นที่ 2. มีการติดตามให้กำลังใจสมาชิกผู้กู้ และหาทางออกร่วมกัน 3. เป็นตัวอย่างให้กับคณะทำงานขับเคลื่อนตำบลอื่นๆ ได้ ปัจจัยความสำเร็จเกิดจาก 1. ความร่วมมือของคณะทำงานขับเคลื่อนและผู้เกี่ยวข้อง เช่น สมาชิกผู้กู้ ผู้นำหมู่บ้าน คณะอนุกรรมการกลั่นกรอง ในการแก้ปัญหาการบริหารจัดการหนี้ร่วมกัน 2. ความตั้งใจในการแก้ไขปัญหาของคณะทำงานขับเคลื่อน 3. ความเป็นพี่เป็นน้องของคนในพื้นที่ 4. มีการอบรมเพิ่มเติมความรู้อยู่เสมอ 5. มีคู่มือและมีคู่คิดในการทำงาน การต่อยอดความสำเร็จของงาน 1. เป็นแนวทางในการบริหารจัดการหนี้ที่อาจจะเกิดขึ้นต่อไปในอนาคต 2. มีแนวทางที่ดีในการบริหารจัดการหนี้ 3. แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับคณะทำงานขับเคลื่อนในพื้นที่อื่น ๆ
ขบวนการในการขับเคลื่อนของเฮาเนี่ยเจ้า อย่างแรกก็คือเฮาต้องนัด การประชุมทำความเข้าใจเกี่ยวกับสมาชิกเฮาด้วยว่าเฮาจะทำไปทางแนวทางทางใดนะเจ้า เรื่องที่สองก็คือเฮาก็เริ่มต้นในการคิกออฟนะเจ้า เริ่มการคิกออฟก็คือเริ่มโครงการแรกก็โครงการสตรีแบ่งปันรักปลูกผักปลอดภัยนะเจ้า อันนี้เฮาก็เริ่มต้นที่บ้านหนองคกจันจว้าใต้ของเฮานะเจ้า มีการลงทำจริงตัวอีกนะเจ้า เรื่องที่สามนะเจ้า ผู้นำต้องทำก่อนนะเจ้า ผู้นำต้องทำก่อนเนี่ยก็คือสตรีเป็นแกนนำในการปลูกผักในทุกครัวเรือนบ้านเฮาอยู่แล้วนะเจ้า อันต่อไปนะเจ้าก็คืออย่างที่สี่ก็รณรงค์ให้สมาชิกอาสา ผู้ประสานในหมู่บ้านของเฮาอ่ะคือมีการปลูกผักแนะนำการปลูกผักกันนะเจ้าหนึ่งครอบครัวหนึ่งคนเนี่ยก็ไปแนะนำให้แหมห้าคนในแหมห้าครอบครัวเนี่ยปลูกผักนะเจ้า หลังจากนั้นแหมห้าครอบครัวก็ไปแนะนำต่อครอบครัวละห้าละห้านะเจ้าคือไปแนะนำการปลูกผักขยาย ผลออกไปให้มันได้กว้างที่สุดในเทศบาลจันจว้าของเรานะเจ้า อันที่ห้าก็คือคณะขับเคลื่อนของเรานะเจ้าทำเป็นรูปธรรมก็คือเป็นครอบครัวที่ ปลูกผักเป็นวัฒนธรรมทุกครอบครัวเรานะเจ้า อันนี้เป็นขับเคลื่อนเป็นรูปธรรมนะเจ้า ส่วนระดับ ชุมชนในหมู่บ้านนะเจ้าเขาก็จะแนะนำให้เปิดปลูกผักปลอดภัยถนนกินได้นะเจ้าทุกหมู่บ้านนะเจ้าเอาระดับตำบลนะเจ้าขับเคลื่อนโดยการใช้เงินอุดหนุน กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีของเราเนี่ยชื่อโครงการสร้างและพัฒนาแกนนำสตรีนะเจ้าในการสร้างความมั่นคงทางอาหารนะเจ้า อันนี้เราก็จะมีอบรมใจเงินอุดหนุนของเรานะเจ้า โครงการที่สองก็คือโครงการสร้างเครือข่ายขยายผลปลูกผักปลอดภัยจำนวน รุ่นหนึ่งของอันนี้เฮาแยกที่บ้านสันทางหลวง มีการแลกเปลี่ยนความรู้นะเจ้าในการปลูกผักปลอดภัย แล้วก็มีการสาธิตผลิตในการทำปุ๋ยหมักที่บ่ต้องกับของนี่นะเจ้า แล้วก็ เขาก็จะ มีการสนับสนุนนะเจ้าเงินอุดหนุนเขาที่เข้าไปสนับสนุนที่บ้านหนองปึงนะเจ้าทำโครงการสตรีหนองปึงรวมใจเสริมสร้างอาหารปลอดภัยและความมั่นคงทางอาหาร อันนี้ก็เขาเอานำแม่บ้านตัวแล้วก็พ่อบ้านตัวถึง70คนที่เข้ามาอบรมโดยเงินใช้เงินอุดหนุนนะเจ้า กิจกรรมต่อไปก็คือเป็นกิจกรรมการใส่ บาตรด้วยผักปลอดภัย อันนี้บางทีบางครั้งพระสงฆ์เพิ่นก็ต้องการที่จะกินผักที่ปลอดภัยเขาก็เลยนำผักที่เขาปลูกไว้เนี่ยมาใส่บาตรนะเจ้า อันนี้เป็นโครงการหนึ่งโครงการนั้นก็คือโครงการในการมอบป้ายให้ครัวเรือนต้นแบบด้านการปลูกผักหมู่บ้านละหนึ่งครัวเรือนนะเจ้า อันนี้หมู่บ้านละหนึ่งครัวเรือนนี่ทางเทศบาลเขามี23หมู่บ้านเขาสามารถเป็นครัวเรือนต้นแบบในการปลูกผักนี่ครบทุกหมู่บ้านเลยนะเจ้า
คณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ต้นแบบด้านการปลูกผักสวนครัว ปีพ.ศ. 2563 จังหวัดเชียงราย ผลลัพธ์เชิงปริมาณ 1. สมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ตำบลจันจว้า และจันจว้าใต้ ปลูกผักทุกครัวเรือน จำนวน 4,223 คน อย่างน้อย ครัวเรือนละมากกว่า 10 ชนิด 2. มีกองทุนเมล็ดพันธุ์ผักระดับตำบลละ 1 แห่ง 3. มีครัวเรือนต้นแบบปลูกผักสวนครัว หมู่บ้านละ 1 ครัวเรือน 4. มีครัวชุมชนจำนวน 5 แห่งคือ บ้านสันทางหลวง บ้านหนองครก บ้านทรายมูล บ้านหนองบัวหัวฝาย และบ้านป่าบง 5. มีตลาดผักปลอดภัยจำหน่ายในชุมชน 4 หมู่บ้าน ตลาดผักปลอดภัยบ้านหนองครกหมู่ 6 ตลาดผักปลอดภัยบ้านหนองปึงหมู่ 5 ตลาดผักปลอดภัยบ้านสันทางหลวงหมู่ 12 ตลาดผักปลอดภัยบ้านสันหลวงหมู่ 10 6. มีถนนกินได้จำนวน 10 สาย ผลลัพธ์เชิงคุณภาพ 1. สมาชิกกองทุนสตรีมีความมั่นคงทางอาหาร แลกเปลี่ยน แบ่งปัน แปรรูปผลผลิตกันในชุมชน ส่งผลให้ลดรายจ่าย มีอาหารปลอดภัยบริโภค เกิดการช่วยเหลือแบ่งปัน 2. เกิดครัวเรือนต้นแบบด้านการปลูกผัก หมู่บ้านต้นแบบด้านการปลูกผัก สร้างเครือข่ายร่วมกับศูนย์จักรพันธ์เพ็ญศิริ อำเภอแม่สาย ให้การจำหน่ายผักปลอดภัย และกิจกรรมบ้านนี้มีรัก ปลูกผักกินเอง ปัจจัยความสำเร็จ การน้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี มาเป็นแนวทางการดำรงชีวิต 2. การบูรณาการความร่วมมือในการขับเคลื่อนกิจกรรมร่วมกันระหว่าง ครัวเรือน ชุมชน และหน่วยงาน เช่น เป็นตำบลต้นแบบด้านการปลูกผักปลอดภัยของพัฒนาชุมชนอำเภอแม่จัน โครงการผู้นำการเปลี่ยนแปลงของสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอแม่จัน โครงการคัดแยกขยะ ธนาคารขยะของเทศบาลจันจว้า การจำหน่ายผักปลอดภัยให้กับศูนย์จักรพันธ์เพ็ญศิริ อำเภอแม่สาย ที่รับผักไปจำหน่ายตามสถานที่ต่างๆ เช่น โรงพยาบาล โรงแรม ร้านอาหาร ทั้งในและนอกพื้นที่ การต่อยอดความสำเร็จ 1. จัดตั้งกองทุนเมล็ดพันธุ์ กิจกรรมทอดผ้าป่ากองทุนเมล็ดพันธุ์ และนำไปมอบให้กับสมาชิกหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง บ้านหนองปึงหมู่ 5 จำนวน 30 ราย ผู้ด้อยโอกาส หมู่บ้านละ 2 ราย คณะกรรมการพัฒนาสตรีทุกหมู่บ้าน 2. รณรงค์กิจกรรมใส่บาตรด้วยผักปลอดภัย พระสงฆ์อุ่นใจ ปลอดภัยจากสารพิษ ของกลุ่มสตรีตำบลจันจว้าใต้ และตำบลจันจว้า 3. การแปรรูปผลิตภัณฑ์จากผักปลอดภัย และการเลี้ยงสัตว์ ให้เพิ่มมูลค่าเช่น ผักดอง ไข่เค็มอารมณ์ดี ปลาแดดเดียว ขนมที่ทำจากข้าว เช่น ข้าวแคบ ข้าวแต๋น ผลิตและจำหน่ายในชุมชนและพื้นที่ใกล้เคียง
รับที่บ้านท่านนี้เนาะ
ครับ
ถ้าปลูกก็อย่างประเภทสมุนไพรเนาะมันก็จะเป็นตะไคร้ฟ้าทะลายโจรห้องมีไอ้สมุนไพรเกี่ยวกับ
กระชายดำ
ตะไคร้
หน้ากระชายอย่างเงี้ย
กระชายขาว
ใช่
ส่วนที่เป็นผลไม้ก็จะมีอย่างน้อยต่ำกว่า10 ชนิด ที่บ้านท่านก็จะมีก็เงาะอีเนาะมีแบบข้าวมีแบบไฟมีลองกองอย่างเงี้ยนะละมุดอินเดียลำไยลิ้นจี่อย่างเงี้ยเจ้า
ของพระเจ้านี่กระปูพืชผักส่วนตัวที่เรากินได้ทุกชนิดจะเน้นที่ว่าใช้ได้ในครัวเรือนโดยเฉพาะเราบ่ต้องไปซื้อใช้กับเครื่องแกงในบ้านเราทุกแทบทุกวันก็จะมีพวกข่าตะไคร้มีพริกอย่างพริกนี่ถ้าเราปลูกนักมันสุกเราก็สามารถมาทำเป็นพริกแห้งได้ ทำเมนูได้หลายอย่างมีข่ามีตะไคร้กะเพราโหระพาขมิ้นแล้วก็มีพืชสมุนไพรที่เป็นพวกเครื่องเคียงก็จะเป็นมือผักดวนผักไฟผักป้อมนอกนั้นก็จะเป็นพวกมะเขือ
มิ้นอย่างเงี้ยเนาะ อืม
ฟักแก้วฟักทองมะน้ำเต้าแล้วก็มีหนอนี่กำลังเริ่มได้กินบุ้งในหนองผักบุ้งที่เฮาหวานแล้วก็พืชยืนต้นก็จะเป็นมูมะละกอมะม่วงกล้วยถ้าเป็นฤดูหนาวหน้าอย่างถ้าปลูกผักได้นักขึ้นก็ปลูกผักตามฤดูกาลเป็นพวกผักที่เฮาบ่ต้องได้พ่นยาส่วนนักที่นี่จะบ่ใช้ยานะคะจะเน้นเป็น มูลสัตว์ในที่เราใจที่เราเลี้ยงอยู่จะปลอดภัยปลอดสารลดต้นทุนค่าใช้จ่ายในครัวเรือน โดยที่เราไม่ต้องไปซื้ออย่างมากมาย สามารถเก็บผักในสวนเรา มาปรุงเป็นอาหารได้ทุกวัน
มีความสุขเพราะเราอยู่กับธรรมชาติ แล้วเราได้พึ่งพาอาศัยกัน ช่วยเหลือกันดีใจมาอยู่ตรงที่นี่เนาะ
เจ้าดีใจ
อันนี้อูแต่
แผนการดำเนินงานของคณะทำงานขับเคลื่อน 1. การติดตามโครงการที่กู้เงินทุนหมุนเวียนไปประกอบอาชีพอย่างต่อเนื่อง 3 เดือนต่อ 1 ครั้ง เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาหนี้ค้างชำระ 2. ขยายผลหมู่บ้านที่เป็นสมาชิกเครือข่ายของศูนย์จักรพันธ์เพ็ญศิริให้มากขึ้น อย่างน้อย 3 หมู่บ้าน 3. ประชาสัมพันธ์การสมัครสมาชิกประเภทบุคคลธรรมดา ให้เพิ่มขึ้นครบทุกคนที่อยู่จริงในหมู่บ้าน 4. รณรงค์สนับสนุนให้สมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีได้กู้ยืมเงินเพื่อประกอบอาชีพให้มากขึ้น อย่างน้อยหมู่บ้านละ 1 กลุ่ม โดยต่อยอดจากกลุ่มสัมมาชีพชุมชน กลุ่มโอท็อป และกลุ่มวิสาหกิจชุมชน
ให้นี่นะเจ้าข้าเจ้าในนามหัวหน้าคณะทำงานขับเคลื่อนเทศบาลจันจวนนะเจ้าก็ขอขอบคุณกรมการพัฒนาชุมชนที่ให้โอกาสและก็เพื่อความรู้เราหลาย ๆ ด้าน ขอขอบคุณกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีที่สนับสนุนงบประมาณในการขับเคลื่อนกิจกรรมในครั้งนี้ แล้วก็ขอขอบคุณพัฒนาการจังหวัดที่ให้โอกาสและสนับสนุนโครงการอบรมผู้นำการเปลี่ยนแปลงนะเจ้าในเทศบาลจันจวของเขาเนี่ยเจ้าเพื่อจะนำไปต่อยอดและพัฒนาในหมู่บ้านของเขาต่อไป แล้วขอขอบคุณอย่างหนึ่งก็คือ พัฒนาชุมชนอำเภอแม่จันเฮาที่ให้โอกาสและขับเคลื่อนเฮาได้มาทำงาน แล้วก็สนับสนุนทุกๆเรื่องที่เราจะประสบผลสำเร็จได้ด้วยการสนับสนุนของพัฒนาชุมชนแม่จันเฮานะเจ้าขอขอบคุณเจ้า